จะทำแหนมหน่อไม้จ้ะเพื่อน หน่อไม้นี่ต้มจืดแล้วนะเพื่อนนะ นี่จ้ะ ก็น่าจะประมาณ 3 โล หรือ 2 โลนี่แหละจ้ะ ใช่ก็จะมี หนังหมู นะ ตำกระเทียม เกลือ ผงนัวนะคะ แล้วก็พริก นะ กระเทียมลงไปก่อน กระเทียมตำแล้วนะคะ แล้วยายจะนวด เกลือ กะเอาด้วยจ้ะเพื่อนๆ ชอบรสแบบไหน ผงนัว หนังหมู หนังหมูสำเร็จรูป โดยเฉพาะกระเทียมนี้ ต้องเน้นกระเทียมหอมๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเหมือนแหนม หมูแหนมเนื้อนี่แหละจ้ะเพียงแต่ว่า แทนเนื้อนี่ก็คือเอาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ นี่มีพริก มีพริกด้วยนะพริกจะใส่ตอนที่เราแพ็ค นะคะแพ็คใส่ถุง ก็เรียกแหนมหน่อไม้กันเพื่อน เคยกินปะเนาะเพื่อนเนาะ หนังหมูสำเร็จรูป ได้ไปซื้อที่ห้างคุณเด้อค่อยมีนี่ ทำยากก็จะหาหนังหมูยากนี่แหละเพื่อนๆ กระเทียมหรือหน่อไม้เนี่ยหาไม่ยากหรอกหาหนังหมูยาก เพราะว่าเขาจะเป็นพระเอกเลยหนังหมูนี่ที่จะใส่แหนมให้อร่อยเนาะ หมดแล้ว จะเป็น2 โล กะเอาเด้อเพื่อนๆ ถ้าอยากใช้หนังหมูเยอะๆก็ซื้อเยอะใส่ไปเยอะ บางคนไม่มีก็จำเป็นไม่ต้องใส่ มันก็จะไม่อร่อย ไม่มีก็ไม่ใส่กันหรอก มันจะนวด เขาเรียกคลุกไม่ใช่นวดเขาเรียกคลุก คลุกให้เข้ากัน แล้วถึงจะมาแพ็คใส่ถุง แล้วก็ให้ ยังไม่แช่ตู้เย็น แพ็คใส่ถุงให้เป็นออกมาเปรี้ยวๆสักหน่อย เปรี้ยวรสเปรี้ยวสักหน่อย แล้วก็ค่อยเก็บใส่ตู้เย็น มาแกะกินได้ตลอด นี่จ้ะ เห็นไหมคะ เหมือนแหนมไหมล่ะ เหมือนไหม แต่ยายไม่ได้ใส่ข้าวนะ สูตรของยาย ยายไม่เอาข้าวใส่นะ ข้าวสุกอะ แหนมอะ เขาก็ต้องใส่ข้าวสุกบ้างเนาะ แหนมหมู แหนมเนื้อ ที่จะให้มันเปรี้ยวเร็วเนาะ สูตรเขาต้องมีใส่ข้าวสุก ยายไม่ใส่ของยายนี่ ยายใส่ธรรมดานี่แหละ เราคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสพอเราชอบเนาะ เราก็มาแพ็คใส่ถุงเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวยายจะแพ็คใส่ถุง นี่ค่ะ นี่จ้ะ ทำบ่ยากเด้อเพื่อนๆเด้อ ขอบคุณนะคะ